เจ้าชายเกษตรจะพามารู้จักเห็ดโคนกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อเตือนความจำกัน เห็ดโคนมีสรรพคุณและก็มีข้อควรเลือกปฏิบัติด้วย มีทั้งสรรพคุณและไม่มีสรรพคุณ แต่ที่แน่ๆ เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกเป็นเห็ดป่าที่เติบโตได้ในสภาพอากาศที่เป็นธรรมชาติ มีความชื้นและอุณหภูมิที่พอเหมาะนะ มีรูปร่างเหมือนเห็ดทั่วไป คือมีก้านเห็ดและมีหมวกเห็ด ดอกใหญ่โคนอวบหนา มีกลิ่นเฉพาะตัว มักเกิดตามพื้นที่บริเวณจอมปลวก ภายหลังแมลงเม่าอพยพออกจากรังปลวก มีการอพยพของปลวกที่เราเรียกว่าแมลงเม่าอพยพจากรังปลวกเดิมเพื่อสร้างรังใหม่ และเมื่อฝนตกชุกจนมีความชุ่มชื้น เหมาะสมบวกกับสภาพอากาศ จึงทำให้เกิดตุ่มดอกเห็ดเล็กๆเจริญเติบโตจนกลายเป็นเห็ดโคนที่ลือชื่อ เห็ดโคนสามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายชนิดนะ เพราะเห็ดโคนเป็นที่มีรสชาติที่น่ารับประทาน แถมยังเป็นเห็ดที่หายาก มักขึ้นอยู่ตามป่าเขา และที่สำคัญที่สุดนะ เห็ดโคนจะเกิดขึ้นเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นนะ คือในช่วงกันยายนจนถึงมกราคมของทุกปี และไอ้ความที่เป็นเห็ดโคนนี่ล่ะครับ นั่นละมีความหมายเหลือเกินทั้งคนไทยคนจีน ความที่เห็ดโคนเป็นเห็ดที่หายาก แล้วก็หาซื้อรับประทานได้ยากนะ เพราะเกิดขึ้นเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้น การเกิดขึ้นของเห็ดโคนในแต่ละปี มักจะเกิดตรงกับวันและเวลาช่วงเทศกาลถือศีลกินเจของชาวไทยเชื้อสายจีน ทำให้ราคาเห็ดโคนจากราคากิโลกรัมละ 300 บาทถึง 350 บาทนะ มาเป็นกิโลกรัมละ 400 500 600 800 หรือบางที่ 1,000 บาทเชียวนะ เห็ดโคนจึงมักให้เป็นหนึ่งในเมนูเด็ดของชาวไทยเชื้อสายจีน ที่นิยมซื้อและบริโภคกันมากที่สุด ในเทศกาลถือศีลกินเจของทุกๆปี เจ้าชายเกษตรบอกแล้วนะ เห็ดโคนมีทั้งสรรพคุณ และก็มีข้อยกเว้น และก็มีความสำคัญต่อคนไทยและคนไทยเชื้อสายจีน และคนไทยและคนต่างประเทศด้วยนะ <laughs> เห็ดโคน ท่านผู้ชมครับพอเราเดินมาถึงตรงจุดนี้เองนะฮะที่ผมเกริ่นไว้แต่แรกแล้วนะครับ ว่าที่นี่เป็นชุมชนคนโอท็อปจริงๆนะฮะ คุณแม่ครับ ผมอยากจะรู้ความรู้ซะแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้รู้พร้อมกับผมนะครับมาสวัสดีพร้อมๆกันนะฮะสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเอาขยับมาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆชื่ออะไรครับ
แม่บุญสาลำมนาค่ะ
แม่บุญจ๋ารัมมนา
แม่บุญสา
แม่บุญสารัมมนา
จ้า แม่จันทานาคศรี
แม่จันทานาคศรีทั้งสองท่านเอาอย่างนี้ดีกว่าผมยืนตรงกลางดีไหมเอาขออนุญาตตรงนี้เลยผมยืนตรงกลางเลยนะฮะเป็นดาวล้อมเดือนไปเลยนะครับอ่ะทีนี้ท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ย ก็ผมบอกท่านผู้ชมทางบ้านไปแล้วว่าเป็นวนาทิพย์โอท็อปที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ที่มาที่ไปก็ เว้าเล่าก็ได้แม่นบ่ค่ะเว้าเล่าได้
ได้ครับ
ที่มาที่ไปของกลุ่มสมาชิกนี่มีอัน พระองค์เพิ่นเสด็จมาแล้วก็มีมาเกิดขึ้นกับป่าของเฮานี่เพิ่นว่าเพิ่นก็มา ส่งเสริมให้ป่าชุมชนนี่ ชุ่มชื่นขึ้นบัดนี้ก็มีการเฮ็ด โรงงานขึ้นมา ตั้งสมาชิกขึ้นมาเฮ็ด เห็ด อัดกระป๋องค่ะ
โอ้เป็นเห็ดอัดกระป๋อง
จ้ะ
เห็ดตรงนี้เราเพาะเองหรือว่าเราเก็บจากธรรมชาติ
เก็บจากธรรมชาติค่ะ จาก
ไปเก็บที่ไหน
เก็บที่ป่าดงมันนี่ค่ะ
อยู่ในใกล้ๆหมู่บ้านเรานี่เอง
จ้ะ
มีทั้งปีไหม
มีค่ะ
มีตลอดปีครับท่านผู้ชมครับคุณแม่เองนี่ทำหน้าที่อะไรครับ ในส่วนตรงนี้
ส่วนตรงนี้ มาทำสมาชิกทำเห็ดช่วยกัน
มา สร้างกลุ่มแล้วก็มาทำเห็ดตรงนี้เอง
จ้าสร้างกลุ่ม จ้า
ครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับถ้าอย่างนั้น ก็จะเข้าไปสู่ภายในแล้วกันนะฮะคุณแม่เริ่มต้นขบวนการอันแรกเนี่ยเริ่มจากไหนก่อน
เรามาล้างเอาเห็ดมาล้าง
เราเก็บเห็ดได้แล้ว
รับซื้อ เก็บซื้อเห็ดจากสมาชิกค่ะ
หนึ่งสำหรับที่นี่เองเนี่ยเราก็รวมกลุ่มกันแล้วก็คนไหนไปเก็บมาได้ก็มาขายให้เรา
จ้ะ จ้ะ
พอเสร็จแล้ว ก็เป็นรายได้ที่หมุนเวียนในชุมชนของเรา
จ้ะ
สร้างความยั่งยืนกับพวกเราเอง
จ้ะ
นะฮะ แล้วสมาชิกของเราก็ไปเก็บเองก็มาขายกันด้วยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ทุกคนคือจะมีรายได้ด้วยกัน
จ้ะ
นะฮะ
รายได้เสริมจากทำนา
โอ้เรารับซื้ออยู่กิโลเท่าไหร่
กิโลละ350ค่ะ
โอ้ยขนาดออกจากป่านี่นะแม่
จ้ะ
ต้นทุนยัง350แล้วนะครับ1 กิโลกรัม ทีนี้พอเราซื้อเสร็จปุ๊บก็มารวมกลุ่มกันที่นี่
จ้ะ
ทุกคนที่เก็บมาขายแล้วทุกคนก็ช่วยกันทำ
จ้ะ
โอ้เป็นการความเขาเรียกอะไรสร้างความยั่งยืนไปพร้อมๆกันนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับถ้างั้นเราตามเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างตามมาตามมาตามมา แอนเริ่มจากนี่เลยเราซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
อันนี้เรามีการคัดเกรดด้วยไหมครับ
มีค่ะ
แล้ว
คัดเจดจะเป็นเห็ดตูม
เห็ดตูม
ใส่ขวดแก้ว
ใส่ขวด
จ้ะ
ถ้าเห็ดบาน
ใส่กระป๋องค่ะ
ใส่กระป๋องถ้าเห็ดไซส์เล็ก
ใส่กระป๋องด้วยกันค่ะ
ก็ใส่เหมือนกันแต่ว่าเรามีคัดไซส์ด้วย
จ้ะ
และตรงนี้คือถือว่าไซส์ขนาดไหนแม่
ใช้ขนาด พิเศษจ้ะขนาด
ขวด
ขวดแก้วค่ะ
ขนาดขวดแก้วพิเศษ
จ้ะ
ถ้าถัดมาตรงนี้ครับตาปุตาปิเบอร์เลอร์บ้าล่าครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยนี่ฮะ
ขวดแก้วเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็ขวดแก้วเหมือนกันเหรอแม่
จ้ะใส่ขวดแก้วเหมือนกัน
โหหนักนะท่านผู้ชมครับ
เราต้องตัดขาออกมันยาว
ตัดขาก็เดินไม่ได้แล้วสิตัดขาก็เดินไม่ได้แล้วสินะฮะ
ตัดขามันยาวยาวขวด
แล้วตรงที่ตัดออกก็ทิ้งไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่ทิ้งนะครับโอ้ท่านผู้ชมนี่ฮะเห็นไหม
จ้ะ
เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคลนนะครับ
โคนใหญ่เขาเรียก
คนตาบ
เห็ดโคนใหญ่เห็ดโคนตาบ
เห็ดโคน จ้ะ
นะครับ
นี่คนใหญ่เนี่ย
นี่ท่านผู้ชมตามมาตามมาตามมาอันนี้คืออะไรครับแม่ทีนี้ที่เป็น
แดง
เห็ดโคนแดง
จับปุจับปิอย่างนี้
จะเป็นมันอยู่ในดิน
เห็ดโคนแดง อ๋ออันนี้อยู่ใน
มันเพิ่งแรกเกิดจ้ะ
แล้วถ้าเรามาแบบนี้มันจะหมดไหมล่ะ
มันไม่หมดค่ะ
มันไม่หมดหรอก
ไม่หมดนะครับ
มันมีปวกมันมีโคนปวกมันอยู่ข้างล่างน่ะ
โอ้ มันมีปวกมันมีโคนปวกนี่ใส่หมวกสวยเลยนะฮะเห็นไหมท่านผู้ชมครับ นี่ดูดอกแต่ละดอกผมมือผมกำดูสิฮะเบลเลอร์เลยนะฮะ
พอดีไหมกำอย่างนั้นพอดีไหมกำอย่างนั้น
โอ้โหกำเต็มกำเลยแม่เดี๋ยวดูดินะฮะ
ตัวนี้ยิ่งเต็มใหญ่เลย
โอ้โหไอ้นี่ทำไมมันอ้วนซะแบบนี้เลยครับแม่ดูดินะฮะ
สมบูรณ์
ทรงพระสมบูรณ์กันเหลือเกินนี่โอ้โห
แต่มันไม่เสมอ
แต่ไม่เสมอกันเห็นไหมฮะ นี่ถัดเข้ามาตรงนี้เป็นคืออะไรครับแม่ทำไมสวยจัง
ปวกใหญ่ปวกใหญ่
เห็ดโคนใหญ่อย่างนั้น
เห็ดโคลนใหญ่ครับ
จ้ะ
เห็ดโคลนใหญ่ขึ้นอยู่ริมเท้าป่ายาง นะฮะเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน
จ้า
กัน
ตรงนี้เป็นหน้าที่ทำคัดไซส์
คัดไซส์
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
แม่ก้านค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
แม่ก้าน
แม่ก้านดูหน้าแม่ก้านจำไว้นะครับคนคัดไซส์นะฮะก่อนจะหลุดเข้ามาในกลุ่มชุมชนนี้ คุณจะมาเห็ดในป่าเห็ดในดงในดอยแล้วแต่ต้องมาผ่านมือทั้งแม่ก้านและก็คุณแม่อะไรครับ
สมาชิกมาขูดเห็ดจ้ะ
แม่แดงสมาชิกที่มาขูดเห็ดตรงนี้
ค่ะ
และทีนี้พอเราคัดไซส์เรียบร้อยก็ไปตรงไหนครับ
จะมาขูดขาก่อนค่ะ
ขูดก่อนขูดก่อน
จะมาขูดขา พอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นการขูดขานะแม่นะ แม่ชื่ออะไร
แม่วันนิพาค่ะ
ฮะ
แม่วันนิพาค่ะ
แม่วันนิพาเป็นคนขูดขาระวังไว้ ใครไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องเดินไม่รู้เรื่องจะโดนขูดขาแบบนี้แบบเห็ดปวกเห็ดโคลนเห็ดโคนตาบเห็ดโคนใหญ่พวกนี้นะครับ พอขูดขาเสร็จแล้วไม่ต้องนวดครับไปลงน้ำข้างหลังเลยนะฮะน้ำของเรานี่จัดสะอาดสะอ้านอย่างดีนี่มาดูแผนกนี้ครับ ที่มีอ่างน้ำมีก๊อกน้ำนี่ครับสะอาดสะอ้านตรงนี้นะครับไม่ใช่อ่างล้างมือนะฮะแต่เป็นอ่างล้างเห็ด เห็ดที่โดนขูดขามาแล้วก็จะมาล้างที่นี่ คุณอาครับ ชื่ออะไรครับ
บัวลอยค่ะ บัวลอยค่ะ
บัวลอยให้เจ้าเพื่อนยากแม่พูดจาเหลือเกินนะฮะ คุณแม่บัวลอยทำอะไรครับตรงนี้
ล้างเห็ดค่ะ
ไม่เห็นแล้วลูกตาก็มองอยู่นะฮะก็ล้างเห็ดครับท่านผู้ชมครับทำความสะอาดก่อนที่จะเข้าไปบรรจุอะไรต่างๆและไปผ่านน้ำกงน้ำเกลือและฆ่าเชื้อด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
จากตรงนี้เองนะฮะท่านผู้ชมครับจากป่าสู่ชุมชนจากชุมชนเนี่ยสร้างเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วก็สร้างเป็นรายได้ที่ทุกคนมีอาชีพพร้อมๆกันทุกคนมีรายได้ด้วยกันนะครับแบบยั่งยืนนะฮะ
ค่ะ
เอาล้างต่อไปนะครับแล้วขาตัวเองได้ล้างกันบ้างไหมครับขาตัวเองได้ล้างกันบ้างไหมครับหรือล้างแต่ขาเห็ด
ล้างแต่ขาเห็ด
อ๋อไม่เป็นไรเราคนป่าเราลุยป่านะฮะแล้วพอล้างเสร็จแล้วไปตรงไหนครับคุณแม่บัวลอย
เอาเข้าห้อง ห้องลวกค่ะ
เราก็จะไปห้องลวกอ้าวใครไม่ได้อาบน้ำใครไม่สะอาดไปห้องลวกไปห้องลวกพร้อมๆกับผมครับไป
ค่ะ